เยอะไอ้เหี้ยที่ออฟฟิศตอนนี้ก็
สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเครื่อง MacBook เป็นตัว
โคตรยุ่ง มันเงียบฉี่
เอ่อ สิบสาม นิ้วนะครับปีประมาณสองพันสิบเก้า
ไอ้เต้มันไม่รู้ทำอะไรแล้วบางทีมันก็เบลอร์
สองพันยี่สิบนะครับ เอ
มันเยอะจัด กูเลยจะหา
สองสอง
ทีมงานมาช่วยกันอย่างน้อยมาช่วยกันเนี่ย
ห้าหนึ่งนะครับนี่ นี่ก็จะเป็นตัว
มาแบบลองดูดิแม่งจะออกบ้างไหม
MacBook นะครับ
งานเผื่อเจองานน่าสนใจด้วย
ลูกค้ามาส่งซ่อมในอาการเปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมให้
แต่ว่าไม่เป็นไรของมึงมันเป็นคนละสายกับตรงนี้อยู่แล้วของมึงมันจะเป็นพวก
เปิดติดเรียบร้อยแล้วนะครับ
จอใช่ไหมเป็นพวกงานจอ
ตอนนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับ
ทำจอ
ทีนี้จุดที่มันมีปัญหานะครับ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของตัวเมนบอร์ดนะครับที่
เออไม่เป็นไรถ้าถ้ามึงมีงานเยอะอะไรก็บอกกูบอกกูได้นะมาคุยกับกูได้
มี จุดช็อตอยู่นะครับในระบบชุดชาร์จนะครับผมในเรื่องของ
กูช่วยเคลียร์ เออ
ชุดระบบชุดไทซีนะครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวไว้มีอะไร
ทำให้สามารถ ไม่สามารถชาร์จไฟได้หรือเปิดเครื่องได้นะครับ เพราะว่ามันจะมี ปัญหาในเรื่องระบบของตัว
นายหนึ่งนายหนึ่งด้วยลิ
ข้อมูลด้วยนะครับตรงนี้มันจะต้องทำการหลังจากที่ซ่อม เปลี่ยนจุดที่มันช็อตไปแล้วเนี่ย มันจะมีในเรื่องของตัว
อันนี้พี่ส่งต่อให้เองได้เลยนะ ไอ้หนึ่งสามแปดที่จะไปก็คือ
การ restore นะครับ หรือ revive device นะครับ ของตัวเครื่องด้วยนะครับทำให้ไม่อาจจะไม่สามารถเก็บตัวข้อมูลได้นะครับ
ผมต้องเข้าแบบ
เนี่ยแต่ว่าก็สามารถลง โอ เอส ลงอะไรได้อีกนะครับ
โอ้ยไอ้โกโก้สตาร์บัคแม่งอร่อยว่ะมันไม่ใช่โกโก้มันเป็นช็อกโกแลต
อันนี้ก็
โอ้โห
สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับอันนี้ก็
อร่อยกินเกลี้ยงเลยกินพลาสติกได้กิน
เดี๋ยวจะนำเครื่องให้
แม่งร้อยกว่าบาทแก้ว
ลูกค้า
โอ้เมื่อวานผมเห็น
ส่ง
เรื่องอยู่สตาร์บัคก็ทำแล้ว
ส่งเครื่องให้กับลูกค้านะครับได้ใช้งานนะครับ ผมอันนี้ก็จะเป็น
ผมคืนครึ่งแล้วนะครับ
สรุปงานสั้นๆนะครับ ผม ขอบคุณพี่นิวด้วยนะครับผม โอเค
แต่แต่เคลียร์ได้อยู่
ก็อันนี้สรุปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีงานอะไรใหม่ๆมาก็เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ